มีซ้อมกันนิดนึงนะคะ นอกรอบนะคะอ่ะวันนี้นะคะ
นะ
E-D S Good Happening Sing a Song ของเรานะคะ ปกติจะเป็น ดี เจ Max ดี เจ โอปอแล้วก็ ดี เจ นันแต่วันนี้มี
ใช่ครับ
ดี เจ พิเศษมานะคะ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับน้องเอมหน่อยค่ะ
Yeah
ตื่นเต้นไหมถามนิดนึง
เสียงกรีดกรารตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นเพราะเมื่อกี้ก็ซ้อมกันอยู่
นะก็จะเป็นการร้องเพลงนะคะผ่านหน้าปัดวิทยุแบบสดๆของน้องเอมด้วย
ค่ะ อืม
ในฐานะดีเจ
ใช่ค่ะครั้งแรกเลยที่มาเล่นสดๆแบบนี้นะคะแล้วก็อยู่กับทั้งดีเจนันแล้วก็ดีเจโอปอ
อืม
ครับผม
ค่ะ
อ๋อบอกเลยว่าน้องตอนนี้มีซิงเกิลใหม่ล่าสุดมาแล้วนะคะ
ค่ะ
ชื่อเพลงอะไรคะแนะนำหน่อย
ชื่อเพลงว่าไม่สนิทนะคะเป็นโปรเจกต์ของ Love Status ค่ะเพลงรักที่ไม่รักจากค่าย True Fantasia แล้วก็ I Am ค่ะ
โอ้โห อยากฟังใช่ไหมคะ อยากฟังต้องขอเพลงกันเข้ามา เพราะว่าตอนนี้เราจะเล่นหนึ่งเพลงจากวงนูโวนะคะ
เออ
ซึ่งกำลังจะมาร่วมคอนเสิร์ตใหญ่ของเรานั่นก็คือคอนเสิร์ต
ใช่ค่ะ แปดสิบแปดจุดห้า E-D S Double Hits Concert Nouveau Potato ค่ะ
อ่าวันนี้น้องเอมก็เลือกมาหนึ่งเพลงแล้วนะคะ ชื่อเพลงอะไรคะ
วันนี้เลือกเองด้วยแล้วก็เป็นเพลงสนุกๆนะคะของพี่ๆนูโวนั่นก็คือเพลงสัญชาตญาณบอกนั่นเองค่ะที่เราซ้อมกันไปเมื่อกี้
ครับ
มาลองฟังกันเลยค่ะ
ค่ะมันลงตัวถูกไปทุกอย่างมันจังงังสั่นไปทั้งตัวมันโดนใจใจมันเต้นรัวตั้งแต่เจอหน้าเธอพอเจอตัวปากก็เริ่มสั่นพอมองกันต่างก็ชักเบลอพอเธอไปใจก็ชักมามันพร่ำเพ้อพิกลเห็นไปมาเท่าไรมันไม่เกิดเห็นไปมาเท่าไรมันก็เฉยเฉยแล้วเมื่อเจอกับเธอมันก็เกิดมันเหมือนมันมีระเบิดอยู่ในใจ
พร้อมกันมา
คนนี้มาแรงสัญชาตญาณบอกเพราะครั้งนี้มันแน่ใจคนนี้สิมาแรงสายตาคงไม่หลอกจะให้รักแค่ไหนก็ยอมคนนี้มาแรงสัญชาตญาณบอกเพราะครั้งนี้มันแน่ใจคนนี้สิมาแรงสายตาคงไม่หลอกบอกว่าเจอเขาแล้วนั่นไงก็คือเธอเห็นไปมาเท่าไรมันไม่เกิด เห็นไปมาเท่าไรมันก็เฉยเฉยแล้วมาเจอกับเธอมันก็เกิดมันเหมือนมันมีระเบิดอยู่ในใจคนนี้มาแรงสัญชาตญาณบอกเพราะครั้งนี้มันแน่ใจคนนี้สิมาแรงสายตาคงไม่หลอกจะให้รักแค่ไหนก็ยอมคนนี้มาแรงสัญชาตญาณบอกเพราะครั้งนี้มันแน่ใจคนนี้สิมาแรงสายตาคงไม่หลอกบอกว่าเจอเขาแล้วนั่นไงก็คือเธอ
eighty-eight point five E D S Everyday Station.